เราสองคนนะครับขอบคุณบริษัท Couplemarry มากๆเลยนะครับที่ดูแลทีมของเราอย่างดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าเราสองคนมีความกังวลใจมากๆด้วยการที่เราสองคนเนี่ยนะครับตรวจ
ค่ะ อืม
KETA นะครับผ่าน
อ่า
ลูกก็ผ่านแต่ว่ามีน้องอีกสองคนไม่ผ่าน
ลูกก็ผ่านเราก็ผ่าน ถูกต้อง
เครียดมากตั๋วก็ซื้อแล้วจะทำยังไงต้องไปดูงานที่เกาหลี
ค่ะ
เครียดครับปรึกษาพี่บอยพิษณุครับพี่บอยบอกว่าบริษัทนี้แหละที่สามารถช่วยแมนได้ติดต่อตรงไปเลยพอติดต่อไปเสร็จปุ๊บโอ้โหทีมเขาเนี่ยนะ
อืม
สร้างกลุ่มไลน์ดึงเข้ามาแบบโอ้โหหลายคนมาก
อย่างรวดเร็ว ตุ๊บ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 น้องเกียวไปเตรียมอันนี้พี่แนนไปเตรียมอันนี้เดี๋ยวเราต้องไปเตรียมอันนี้นะคะปุ๊บปุ๊บปุ๊บเดี๋ยวก็จึ๊ดจึ๊ดจึ๊ดคือเขาก็จะ list มาเลยว่าใครต้องเตรียมอะไรแล้วเราต้องทำอะไรบ้างอะไรแบบเนี้ยแล้วก็มีหลายฝ่ายคือฝ่ายเขาก็จะคนนี้น้องคนนี้ไปเตรียมเอกสารน้องคนนี้เขียนเอกสารน้องคนนี้ตามเราเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยคือทุกอย่างคือแบบว่ารวบตึงอย่างแล้วก็รวดเร็วด้วยค่ะพี่แมน
ใช่ครับความกดดันมีหลายอย่างหนึ่งตั๋วก็ซื้อแล้วสองเดือนกรกฎาคมเป็นเดือนที่มีวันหยุดเยอะมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะต้องไปทำวีซ่าเนี่ยเครียดกลัวจะได้ไม่ทัน
อ่า ค่ะ เยอะมาก ค่ะ อ่า
นะครับเราตื่นเต้นนอนไม่หลับ8โมงไปรอหน้าสถานทูตสถานทูตเปิด8โมงครึ่งเอายังไงดีเครียดเอกสารอยู่กับทีมนะครับทีมของ
อ่า <laughs> จริง ค่ะ
Couplemarry เขาเตรียมมาให้เขายังมาไม่ถึงเราไปถึงก่อนปุ๊บ
อ่า ค่ะ
เขาตรงเวลามาก8โมงครึ่งปุ๊บคุณแม่อยู่ไหนคุณเกลอยู่ไหนเสร็จปุ๊บเอกสารครบถ้วน
อืม ค่ะ
นะครับกังวลใจดอกที่สองคือเดินเข้าไปจะโดนถามว่าอะไรบ้าง
ใช่เพราะคิดมากแบบว่าเราก็แบบเฮ้ยพี่แมนเขาจะถามอะไรเราบ้างนะจะถามอันนี้ไหมจะถามอันนี้ไหมเราก็แบบโอ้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 ดูเอกสารว่าอ๋อหน้านี้มันคืออะไรหน้านี้คืออะไรอะไรอย่างเงี้ยสรุปสุดท้ายแล้วนะคะพอเราเข้าไปยื่นนะคะถึงเรียกคิวปึ้งเข้าไปยื่นเอกสารปั๊บ
เออ เออ
ตึ๊ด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 โอเคค่ะตึ๊ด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 โอเคค่ะเดี๋ยวนำใบนี้นะคะมารับตึ๊ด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  เออไม่มีคำถามเลย คือแสดงว่าเตรียมเอกสารครบคำถามก็เลยไม่มีค่ะ
ง่ายมาก ใช่ครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับบริษัท Couplemarry ที่ดูแลเอกสารดีมากนะครับแล้วก็มาบริการถึงที่เลยนะครับดูแลให้กำลังใจแล้วก็แบบคอยปลอบใจด้วยความที่เราสองคนเครียดมากๆกลัวจะไม่ผ่านนะครับ
ค่ะ ค่ะ คือเราไม่ได้ไปเที่ยวนานไงที่รักก็เลยแบบตื่นเต้นไง
เออ 3 ปีไง
3 ปี
ในก้าวขาออกนอกประเทศครั้งแรกตื่นเต้นเป็นธรรมดานะครับขอบคุณมากๆเลยครับ
<laughs> จริง ค่ะ ขอบคุณค่ะ